สกอตต์ เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐออกมาพูดถึงข้อเสนอของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่ให้มีการยกเลิกรายงานผลประกอบการรายไตรมาสของบริษัทจดทะเบียนโดยให้เหตุผลว่าจะทำให้ผู้บริหารสามารถมุ่งเน้นเป้าหมายระยะยาวได้มากขึ้นแทนที่จะยึดติดกับตัวชี้วัดระยะสั้นซึ่งเบสเซนต์ระบุว่าประธานาธิบดีทรัมป์ตระหนักดีว่าไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรหรือสหรัฐตลาดทุนกำลังซบเซาและนี่อาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการดึงดูดนักลงทุนให้กลับมาและลดต้นทุนให้กับบริษัทจดทะเบียนและไม่ทำให้นักลงทุนเสียประโยชน์ด้วย ขณะที่รายงานระบุว่าจำนวนบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐลดลงอย่างมากจากจำนวนกว่า 7,000 แห่งในปี 2539 เหลือน้อยกว่า 4,000 แห่งในปี 2563 ขณะที่ข้อเสนอของทรัมป์จะทำให้สหรัฐดำเนินการสอดคล้องกับหลายประเทศที่มีการรายงานผลประกอบการรายครึ่งปี ทั้งนี้บริษัทจดทะเบียนในจีนต้องรายงานผลประกอบการทุกไตรมาสแต่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงรายงานผลประกอบการทุก 6 เดือนส่วนในสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรปรายงานผลประกอบการทุกครึ่งปีแต่ก็สามารถเลือกที่จะรายงานเป็นรายไตรมาสได้หากต้องการ นักลงทุนบางส่วนมองว่าการรายงานผลประกอบการรายไตรมาสจะช่วยปกป้องผลประโยชน์ของพวกเขาได้มากกว่าเพราะทำให้สถานะการเงินของบริษัทโปร่งใสตรวจสอบได้อย่างสม่ำเสมอด้านผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์นะคะว่าการจะยกเลิกการรายงานผลประกอบการรายไตรมาสอาจจะทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐน่าดึงดูดมากขึ้นสำหรับบริษัทจากยุโรปเพราะจะช่วยลดต้นทุนด้านกฎระเบียบสำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาย้ายเข้ามาจดทะเบียนในสหรัฐอเมริกาค่ะ